ช่วงเปิดพลังทางปัญญา สนับสนุนโดย
AJ DVD Home Theater พระเอกตัวจริง
ใหม่สาหร่ายทอดกรอบโอโนริรสเข้มจัดเต็มไม่เหมือนใครจากโออิชิ
กลับเข้ามาสู่ช่วง IC ค่ะ โต๋นคะ
ทำหน้าที่ค่ะ
ผมทำหน้าที่ของผมอยู่ครับทุกคนครับ
ยังไงคะ
นี่ผมทำหน้าที่ของผมประเด็น IC ของผมนี่อยู่ในมือผมแล้ว กล่องนมที่ผมถืออยู่ในมือนี่นะครับเป็นกล่องนมที่
ค่ะ
11,253,650 แล้วครับ
อีกทีอีกที
อุ้ย
11,253,650
จริงไหมเนี่ย
เออทำไมอ่ะ
นับกล่องขนาดนั้นเลยเหรอดูจากตรงไหนอะ
ผมมั่วประเด็นของผมวันนี้นะครับนมกล่องแรกของคนไทยเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรและเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
เกิดขึ้นมาปีพ.ศ. 2519 นะคะ โดยเริ่มจากองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จประพาสประเทศเดนมาร์ก ท่านทรงเห็นว่าอาชีพการเลี้ยงโคนมสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร และก็น้ำนมเนี่ยสามารถให้ผู้บริโภคมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ท่านจึงริเริ่มให้มีการตั้งฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กขึ้นที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ซึ่งปัจจุบันก็คือองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของนมกล่องแรกของคนไทยณที่นี่ค่ะ เป็นนมรสจืดค่ะที่ผลิตจากนมโคสดแท้ 100% จากเกษตรกรไทย ก็ยังคงสืบสานปณิธานขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีความประสงค์ให้เกษตรกรไทยมีอาชีพที่มั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดี องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยผู้ผลิตและจำหน่ายนมไทยเดนมาร์กยังคงที่จะใช้นมโคสดแท้ 100% จากเกษตรกรไทย เพื่อให้คนไทยได้บริโภคนมที่ผลิตจากเกษตรกร และเป็นนมธรรมชาติจากนมโคสดแท้ 100%
ก็ได้รู้กันไปแล้วนะครับกับนมกล่องแรกที่เราได้ดื่มกันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้คนดื่มนมต่อไป ทางองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคจึงได้ร่วมมือกับกรมปศุสัตว์และองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติจัดงานวันดื่มนมโลกหรือ World Milk Day ขึ้น เพื่อรณรงค์ให้เห็นความสำคัญของการดื่มนมและเสริมสร้างสุขภาพที่ดี ซึ่งในงานนี้ก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยละครับ และยังไงก็อย่าลืมดื่มนมกันเยอะๆนะครับ
อ๋อ
I see
iSee ด้วยสายพระเนตรที่ยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทำให้คนไทยเราเนี่ยนะครับผมมีนมดื่มจนถึงทุกวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ หลังจากที่ดื่มนมแล้วแข็งแรงหน้าตาสดใสนะคะ <laughs> เราก็พร้อมแล้วค่ะที่จะไปประกวด Cool and Q by GPAC
การประกวดนี้นะคะบอกได้เลยค่ะ เป็นการประกวดที่เรียกได้ว่าง่ายที่สุดกว่าการประกวดไหนๆเพราะคุณมีหน้ามาโชว์อย่างเดียว
ใช่
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะมาหาคุณเองในชั่วพริบตา
ใช่
ขอให้คุณมีอายุ 14 ถึง 21 ปีเท่านั้น ไม่ต้อง
ใช่
ว่ายังได้อยู่
ร้อง ไม่ต้องเต้น
ครับ
ไม่ต้องมา acting ค่ะ แค่เอาหน้ามาโชว์ เมื่อผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วเนี่ย โอกาสในวงการบันเทิงต่างๆเนี่ยจะมาหาคุณเอง เขาจะไปสอนคุณร้องเพลงเอง
มากมาย
จะไปสอนคุณเต้นเอง จะไปสอนคุณ acting coach เอง เพราะผู้ชนะเลิศจากการประกวดในครั้งนี้นะคะ จะได้เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา ถ่ายแฟชั่นนิตยสารวัยรุ่นชั้นนำมากมาย
ค่ะ
ครับ
เล่นหนัง เล่นละคร ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในวงการบันเทิงจะมาให้คุณในชั่วพริบตาเลยค่ะ
ขอให้มานะคะ พี่จะหลีกทางให้ค่ะ
อ่ะเสียไม่พอนะ
ครับ
รางวัลของการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ รวมมูลค่าเกือบ 8 ล้านบาทเลยทีเดียว
เยอะมาก
ที่หนึ่งผู้ชายที่หนึ่งผู้หญิงรับรถ Suzuki Swift ไปคนละหนึ่งคัน โรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาของผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ครับ
ผู้ชาย
โรงเรียนนั้นจะได้ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เป็นครั้งแรกในประเทศไทย มูลค่าโรงเรียนละ 1 ล้านบาทเลยทีเดียว
ค่ะ
และของรางวัลต่างๆอีกเพียบมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจากเครือ Major Cineplex
ครับ
คุณอยากจะดูหนัง ฟังเพลง
และโบลิ่ง
โยนโบ เล่นสเก็ตน้ำแข็ง Everything Jingle Bell 1 ปี ฟรีไปเลย
นอกจากนั้นยังมีการเสริมความงามอันนี้เราชอบถ้าเกิดสมมติว่าใครได้เราแล้วแบบไม่อยากเอามาให้เรานะ
เอา และที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ คนที่ดันกันค่ะ คนที่ดันกันยังลุ้นรับรางวัลมาดันทองคำเป็นเงินสดอีกด้วย
มาดันทองคำด้วย
โอ้ ย มาดามทองคำเอาเป็นว่าเราจบรายการเลยดีกว่านะครับทุกคนครับเพราะว่าผมเนี่ยจะไปเสริมหล่อเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการประกวดคู่แอนคิวแล้วครับ
ไปเป็นมาดันทองคำเหอะไปลุ้นดีกว่าไปลุ้นมาดันทองคำ
เอาก็ได้เป็นมาดามทองคำก็ได้ครับโอเคนะครับทุกคนครับวันนี้รายการของเราเนี่ยหมดเวลาแล้วนะครับกลับมาเจอกับพวกเราทั้ง3คนได้ใหม่ทุกวันเสาร์บ่าย
นะ อ่ะ
3:30 นทางททบ 5กับรายการ
ไอจีน
iTeen วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ